ลำดับแรกนะคะ เทนมลงไปค่ะ โอ้
โอ้ย
อุ้ยเอออ่า
เฮ้ยอย่าเพิ่งกิน
<laughs> เฮ้ยได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
ได้อยู่ว่าไม่ได้อยู่ ได้อยู่ว่าไม่ได้อยู่ สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะเราพบกับช่อง Oh my god นะคะวันนี้ค่ะเราก็จะมาทำไอติมผัดกัน อันนี้นะคะก็เป็นอุปกรณ์ไอติมผัดนะคะ ก่อนจะไปดูนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ
โชว์ให้มาดูหน่อยครับ
อืมอร่อยไหมชิ เรามาดูอุปกรณ์กันนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง อุ้ย มีเครื่องมันแล้วก็จะมีที่สับนะคะ หนักมากเลยแล้วก็ข้างใต้มันนะคะ ก็จะมีน้ำ
อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ไม่มี ปลั๊กเสียบ
ไม่มีใช่
ต้องเอาถาดไปแช่
ต้องเอา
เขาบอกว่าไงคะต้องเอาถาดไปแช่ในห้องฟิต
ต้องต้องเอาถาด ช่องฟรีซแปดชั่วโมง จะเอาไปแช่เย็นกันนะคะ
เลย
พี่แดนนะคะเราเอาไปแช่มาแปดชั่วโมงแล้วนะคะนี่
โอ้
ลำดับแรกนะคะ เทนมลงไปค่ะ ก็สีเขียวมันหกอยู่นิดนึง
อุ้ย
มันโหด
มามาช่วย
โอ้
โอ้
ย
อุ้ยจริงนมก็แข็งแล้วนะ อ่าคราวนี้ลองคนดู
มันแบบมันแบบอันนั้นอะ
เร็วเร็วรีบคนเร็ว มันเป็นยังไง
มันต้องคนมันให้มันอยู่เป็นแบบสี่เหลี่ยมเฮ้ย
เอ้ยเอาเลยเร็วเอ้ยเอาเลย
เฮ้ย ก็รอไปด้วย
อืมอ้าวอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
เป็นไอติมผัดแล้วอ่ะ
อืม
เราต้องตำมันไหมอ่ะ
จะก็ช่วยเก๋
อืมใช้ได้อยู่ไหม
ใช้ได้อยู่
แข็งอยู่ไหมโอ้
ฉันดู
ไม่แข็ง และต้องตกแต่ง
อ่าเอาโอริโอใส่เข้าไปก่อน
อยากใส่บ้าง สับ เออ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  มันต้องเอาสองอัน
อุ้ย
เฮ้ยดูแล้วเหมือนน่ากินเนี่ย
อ่ะ อ่ะ
เอออ่ะ
แล้วจิ
ฮารุฮารุ ฮารุอีก
อ่ะให้ฮารุลองทำบ้างอ่ะเจ๊เจ๊ให้ฮารุลองทำบ้าง
ฮารุลองทำบ้าง
เออใส่เต็มที่อ่ะใส่เต็มที่อ่ะ
โอ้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 
เร็วเร็วรีบเร็ว โอ้ โอ้โอ้โอ้แม่ค้าใจเย็นใจเย็น
ว้าวว้าวดูน่ากินมากเลย
อันนี้ยังอันนี้ยังอันนี้ยังไม่ละเอียดเลยป้า
ต้องตำเลย
กินอันนี้
ไม่ได้เป็นแบบนั้นน่ะ
มันก็เป็นอยู่นะเนี่ย อืม
เฮ้ยข้างหน้ามันเป็นแบบสีขาวๆอ่ะ
อุ้ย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 
อุ้ย
อุ้ย
ทำไมมันเป็นสีขาวๆ
เหมือนแบบ
อ่ะ
มันเหมือนแบบไม่พอ เอาให้หมดเลยเอาให้หมดฐานเลย
เอ้ยเอ้ยมีมือมีมือปริศนา อย่าสิอย่าใช้มือ เอ้ย ทำรอบสองนี้แข็งไหม
เฮ้ยมันก็มีความแข็งๆอยู่นะ
อุ้ยได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้อยู่ ว้าว
ราดอะไรมั่งคะ
เพราะว่า
อุ้ยอ่า
เอาแค่นิดเดียว
สีก่อน
โอ้
เฮ้ยมันไหลมามา ด้วยอ่ะ
ติ ไหนลองชิมสิคะ
ยังไม่
มะเขือ
อุ้ย อุ้ย
อืม โอ้
อุ้ย
ย สวยงามมากแล้วก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วก็ฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะบ๊ายบาย